สวัสดีผู้ปกครองและนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ ทั้งห้องป .5/1 ป .5/2 และห้องป .5/3 นะคะ ในสัปดาห์นี้เป็นการเรียนออนไลน์ในสัปดาห์ที่ 3 นะคะ ในวันพฤหัสที่ 4 สิงหาคม พศ 2564 นะคะ เดี๋ยวในสัปดาห์นี้นะคะ คุณครูมิ้น จะพาเด็กๆนะคะ ไปดูสไลด์นะคะที่คุณครูมิ้นเตรียมมานะคะ ทีนี้คุณครูมิ้นขอชี้แจงนิดนึงนะคะ คุณครูประจำชั้นในระดับชั้นป .5 นะคะ ทั้งหมด 3 ห้องได้แจกหนังสือรายวิชาดนตรีนาฏศิลป์ให้กับนักเรียนหรือยังคะ แต่ถ้ายังไม่ได้แจกก็ไม่เป็นไรนะคะ ให้นักเรียนศึกษาจากในคลิปวิดีโอไปพร้อมๆกับครูมิ้นเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูในคลิปวิดีโอการเรียนการสอนพร้อมๆกันนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ คุณครูจะมาสอนนักเรียนในหน่วยที่ 2 นะคะ เสียงเพลงไพเราะนะคะ เรื่องลักษณะของเสียงขับร้อง ในรายวิชาดนตรีนาฏศิลป์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นั่นเองนะคะ ทีนี้ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เด็กๆหยิบหนังสือขึ้นมาเลยค่ะ แล้วเด็กๆเปิดไปในหน้าที่ 6 นะคะ แต่ถ้ายังไม่ได้หนังสือจากครูประจำชั้นก็ไม่เป็นไรนะคะ คุณครูให้เด็กๆศึกษาจากคลิปวิดีโอไปพร้อมกับคุณครูมิ้นนะคะ ทีนี้นะคะ ในการเรียนรู้นะคะ เรื่องลักษณะของเสียงขับร้องนะคะ ทีนี้เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่า อันดับแรกเลยนะคะ ลักษณะของเสียงขับร้องเนี่ยจะมีความหมายว่าอย่างไรนะคะ ทีนี้นะคะ เสียงขับร้องของคนเรานะคะ เสียงของคนเรานะคะ จะมี ลักษณะเสียงที่สามารถนะคะ ปรับนะคะให้มีระดับที่เป็นเสียงสูง หรือเสียงต่ำเนี่ยได้ตามต้องการนะคะเสียงของคนเราสามารถปรับให้มีระดับเสียงสูง หรือระดับเสียงต่ำนะคะ ได้ตามต้องการนะคะ 2. จะมีลักษณะคล้ายกับเสียงดนตรีนะคะ เสียงของคนเราก็จะมีลักษณะคล้ายกับเสียงดนตรีนั่นเองนะคะ จึงได้นำลักษณะเสียงนะคะ มาพัฒนาให้เป็นการขับร้องนั่นเองนะคะ จึงถือว่าเสียงดนตรีชนิดหนึ่งนะคะ ถ้าคนเรานำลักษณะเสียงนะคะ มาพัฒนาให้เป็นการขับร้องนะคะ เสียงของคนเราสามารถปรับให้มีระดับเสียงสูง เสียงต่ำได้ตามต้องการ 2. ลักษณะ จะคล้ายกับเสียงดนตรีนะคะ 3. จึงได้นำลักษณะเสียงมาพัฒนาเป็นการขับร้องนั่นเองนะคะ ต่อไป เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันเริ่มต้นมาจากอะไรนะคะ โดยเริ่ม จากการ สวดมนต์นะคะ โดยเริ่มจากการสวดมนต์ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะคะ 2. เริ่มจากการอ่านคำประพันธ์ 3. เริ่มจากการขับเสภานั่นเองนะคะ จนกลายมาเป็นการขับร้องในรูปแบบปัจจุบันนั่นเองนะคะ ทีนี้ ลักษณะของเสียงขับร้องนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าจะแบ่งออกเป็น กี่ ประเภทนะคะ และแบ่งออกเป็นกลุ่มใหญ่ๆเนี่ยกี่กลุ่มนะคะ ทีนี้ลักษณะของเสียงขับร้องนะคะ ลักษณะของเสียงขับร้องจะแบ่งออกเป็น2ประเภทใหญ่ๆด้วยกันนะคะ จะแบ่งออกเป็น2ประเภทใหญ่ๆ ประเภทที่1คือ เสียงขับร้องของคนนะคะ 2 เสียงขับร้องในวงดนตรีนั่นเองนะคะ เด็กๆจำไว้นะคะว่าลักษณะเสียงขับร้องแบ่งออกเป็น2ประเภท 1 เสียงขับร้องของคน 2 เสียงขับร้องในวงดนตรีนั่นเองนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าเสียงขับร้องของคนเนี่ยแบ่งออกเป็นกี่กลุ่มใหญ่ๆนะคะ เสียงขับร้องของคนเรานะคะ เสียงขับร้องของคนเรา <coughs> จะแบ่งออกเป็น3กลุ่มใหญ่ๆด้วยกันนะคะ3กลุ่มใหญ่ๆด้วยกันนะคะ ตามเพศ และวัยนะคะ ตามเพศแล้วก็วัยนะคะ เดี๋ยวไปดูกลุ่มที่1เลยค่ะ กลุ่มที่1นะคะ จะเป็นเสียงขับร้องของเด็กนะคะ อันนี้คือกลุ่มแรกนะคะ กลุ่มแรก กลุ่มที่2ค่ะ จะเป็นเสียงขับร้องของผู้ชายนะคะ 3 จะเป็นเสียงขับร้องของผู้หญิงนั่นเองนะคะ ลักษณะเสียงขับร้องของคนเราจะแบ่งออกเป็น 3 กลุ่มใหญ่ๆตามเพศและวัย 1. เป็นเสียงขับร้องของเด็ก 2. เป็นเสียงขับร้องของผู้ชาย 3. เป็นเสียงขับร้องของผู้หญิงนะคะ ทีนี้เดี๋ยวครูมิ้นนะคะจะพาไปดูว่าลักษณะเสียงขับร้องทั้ง 3 กลุ่มเนี้ยจะมีลักษณะเสียงที่แตกต่างกันอย่างไรนะคะ ไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ทีนี้เสียงขับร้องของเด็กนะคะ <coughs> เสียงขับร้องของเด็ก จะมีลักษณะที่เป็น เสียงเล็กแล้วก็แหลมนั่นเองนะคะ อันนี้คือลักษณะเสียงของเด็กที่มีลักษณะเสียงเล็กและก็เสียงแหลมนั่นเองนะคะ ซึ่งจะเป็นไปตามธรรมชาตินะคะ จะให้ความรู้สึกที่สดใสและบริสุทธิ์นั่นเองนะคะ ลักษณะเสียงของเด็กเด่นๆมีอยู่ 3 ข้อด้วยกัน ลักษณะเสียงเล็กแล้วก็แหลมนะคะ ซึ่งจะเป็นไปตามธรรมชาติ จะให้ความรู้สึกที่สดใสและบริสุทธิ์นั่นเองนะคะ ต่อไปจะไปดูเสียงขับร้องของผู้ชายกันค่ะ เสียงขับร้องของผู้ชายนะคะ ทีนี้เสียงขับร้อง <coughs> ของผู้ชายนะคะ จะเป็นเสียงร้องของผู้ชายที่อยู่ใน ลักษณะหรือโดยเฉพาะที่เป็นวัยกลางคนนั่นเองนะคะ ในวัยกลางคนก็จะเป็นตั้งแต่อายุที่ 25 ไปจนถึง 30 นะคะ ลักษณะเสียงขับร้องของผู้ชาย เสียงร้องของผู้ชายนะคะ ก็จะอยู่ในเฉพาะวัยกลางคนนะคะ ในวัยกลางคน มักจะมีเสียงที่เป็นยังไงคะ ทุ้มแล้วก็ใหญ่ใช่ไหมคะ จะให้ความรู้สึก นุ่มนวลนะคะ และอบอุ่นนั่นเองนะคะ อันนี้จะเป็นเสียงขับร้องของผู้ชายในวัยกลางคนนะคะ ผู้ชายในวัยกลางคนจะเป็นเสียงที่ทุ้มใหญ่และให้ความรู้สึกที่นุ่มนวลและอบอุ่นนั่นเองนะคะ ต่อไป เดี๋ยวเราจะไปดูเสียงขับร้องของผู้หญิงกันบ้างค่ะ เสียงขับร้องของผู้หญิงนะคะ เสียงขับร้องของผู้หญิงก็จะเป็นเสียงร้องนะคะของผู้หญิง ส่วนมากจะมีเสียงที่ แหลมแล้วก็สูงนั่นเองนะคะ เสียงขับร้องของผู้หญิงคือเสียงร้องที่มีเสียงแหลมแล้วก็สูงนะคะ จะทำให้ความรู้สึก ล่าเริงและสดใสนั่นเองนะคะ ทีนี้คุณครูมิ้นก็ได้อธิบายลักษณะเสียงขับร้องของคนเราแบ่งออกเป็น 3 กลุ่มใหญ่ ๆ ด้วยกันนะคะ มีเสียงขับร้องของเด็ก เสียงขับร้องของผู้ชาย และเสียงขับร้องของผู้หญิงนะคะ ซึ่ง 3 ลักษณะเสียงนี้จะมีลักษณะเสียงที่แตกต่างกันออกไปนั่นเองนะคะ ทีนี้ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่าลักษณะเสียงขับร้องในวงดนตรีเนี่ยมีลักษณะเสียงอย่างไรกันบ้างค่ะ ทีนี้นะคะ ลักษณะเสียงขับร้องนะคะ ในวงดนตรีไทยนะคะ หรือลักษณะเสียงขับร้องในวงดนตรีนะคะ เราไปดูในวงดนตรีกันก่อนนะคะ วงดนตรีแต่ละประเภทนะคะ ก็จะมีเสียงขับร้องที่แตกต่างกันไป ตามจังหวะและทำนองที่ใช้ในการบรรเลงของวงดนตรีแต่ละประเภทนะคะ ลักษณะเสียงขับร้องในวงดนตรีก็จะแบ่งออกเป็น 2 ประเภทด้วยกันคือ เสียงขับร้องในวงดนตรีไทย และเสียงขับร้องในวงดนตรีสากลนะคะ ในวงสากลในวงดนตรีไทยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า เสียงขับร้องในวงดนตรีไทยเนี่ยมีลักษณะอย่างไรนะคะ และเสียงขับร้องในวงดนตรีสากลมีลักษณะอย่างไรนะคะ ไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ อันนี้นะคะ คือเสียงขับร้องในวงดนตรีไทยจะมีอยู่ทั้งหมด 4 ข้อด้วยกันนะคะ 4 ข้อด้วยกันนะคะ เสียงขับร้องในวงดนตรีไทยมีลักษณะดังนี้ 1. มีความไพเราะ อ่อนหวาน มีการร้องเอื้อนนะคะ โดยการทำเสียง เออนะคะ หรือเสียงเอยนั่นเองนะคะ เป็นช่วงๆนะคะ เป็นช่วงๆเสียงขับร้องในวงดนตรีไทยจะมีความไพเราะอ่อนหวาน มีการร้องเอื้อนโดยการทำเสียงเออหรือเสียงเอยออกมาเป็นช่วงๆนั่นเองนะคะ ต่อไป ไปดูใน สไลด์ต่อไปเลยค่ะ ไปดูในสไลด์ต่อไปเลยนะคะ ผ่านไป2ข้อแล้วนะคะ เหลือข้อที่3กับข้อที่4ค่ะ ทีนี้ในข้อที่ 3 นะคะ ลักษณะเสียงขับร้องในวงดนตรีไทยข้อ 3 นะคะ ก็จะมีความกลมกลืนกับเสียงนะคะ ของเครื่องดนตรีที่บรรเลงทำให้ไม่ขัดกันนั่นเองนะคะ จะมีความกลมกลืนกับเสียงเครื่องดนตรีที่บรรเลงไม่ขัดกัน 4. จะมีความสัมพันธ์และสอดคล้องกับจังหวะนะคะ และทำนองเพลงที่ขับร้องนั่นเองนะคะ ต่อไปไปดูเสียงขับร้องในวงดนตรีสากลกันบ้างค่ะ ทีนี้เสียงขับร้องในวงดนตรีสากลนะคะ เสียงขับร้องเพลงไทยสากล หรือเพลงสากลในวงดนตรีสากลนะคะ จะมีลักษณะดังต่อไปนี้นะคะ เสียงขับร้องเพลงในวงดนตรีสากลมีทั้งขับร้องเพลงไทยสากลและเพลงสากลนะคะ จะมีลักษณะดังนี้ค่ะ ไปดูกันเลยค่ะว่ามีลักษณะอะไรบ้าง ลักษณะที่1นะคะ ลักษณะที่1ก็จะมีความไพเราะนะคะ มีการเล่นระดับเป็นเสียงสูงเสียงต่ำตามบทประพันธ์เพลงนะคะ จะมีความไพเราะและมีการเล่นระดับเสียงสูงและเสียงต่ำตามบทประพันธ์เพลงนะคะ 2. จะไม่มีการร้องเอื้อนนะคะ เหมือนดนตรีไทย แต่จะมีการเอื้อนเสียงบ้างตามอารมณ์ของเพลงนั่นเองนะคะ ดนตรีไทยจะมีการเอื้อนแบบเสียงเออ เสียงเอยเป็นช่วงๆที่ครูมิ้นบอกไปในสไลด์ที่ผ่านมานะคะ แต่จะมีการเอื้อนเสียงตามแบบอารมณ์เพลงนะคะ เป็นของดนตรีสากลจะไม่เหมือนดนตรีไทยนะคะ ต่อไปไปดูข้อที่3กับข้อที่4เลยค่ะ ในข้อที่3นะคะ จะมีความกลมกลืนกับเสียงของเครื่องดนตรีที่บรรเลงไม่ขัดกันนะคะ จะมีความกลมกลืนกับเสียงของเครื่องดนตรีที่บรรเลงไม่ขัดกัน 4. จะมีความสัมพันธ์และสอดคล้องกับจังหวะและทำนองเพลงที่ขับร้องนั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะ การบ้าน เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆไปดูการบ้านที่คุณครูมิ้นเตรียมมานะคะ การบ้าน นะคะ การบ้านคุณครูมิ้นให้ทำอะไรนะคะ การบ้านคุณครูมิ้นให้นักเรียนนะคะ ฟังเพลง จากศิลปินนะคะที่คุณครูมิ้นได้เตรียมให้แล้วอภิปรายหรือเขียนสรุปนะคะตามความรู้สึกนะคะ ถึง ลักษณะเสียงของศิลปินลงในสมุดตามหัวข้อที่คุณครูมิ้นกำหนดให้นะคะ เดี๋ยวครูอธิบายอีกหนึ่งรอบ การบ้านคือให้นักเรียนฟังเพลงจากศิลปินที่คุณครูมิ้นได้เตรียมให้แล้วอภิปราย หรือเขียนความรู้สึกหรือสรุปนะคะ ถึงลักษณะเสียงของศิลปินลงในสมุดตามหัวข้อที่ครูมิ้นกำหนดให้ หัวข้อที่ครูมิ้นกำหนดให้มีดังนี้ค่ะ ไปดูทั้งหมดไปดูกันเลยค่ะ ว่ามีหัวข้ออะไรกันบ้างนะคะ ศิลปินที่ครูมิ้นเตรียมมาให้เด็กๆชมนะคะ มีอยู่ทั้งหมด 3 คนด้วยกันนะคะ มีทั้งเสียงของเด็ก เสียงของผู้ชาย แล้วก็เสียงของผู้หญิงนั่นเองนะคะ ทีนี้หัวข้อที่ครูมิ้นนะคะ ได้กำหนดให้ มีดังนี้ค่ะ 1. ชื่อเพลง 2. ลักษณะเสียงขับร้อง 3. ชื่อศิลปินนะคะ คุณครูเตรียมมาให้ 3 ศิลปินด้วยกันนะคะ และ 3 เพลง ให้เด็กๆฟังแล้วทำลงในสมุดนะคะ โดยการลอกโจทย์นะคะ ชื่อเพลง ลักษณะเสียงขับร้อง และชื่อศิลปินลงในสมุดนะคะ แล้วเขียนสรุปบรรยายถึงความรู้สึกของนักเรียนที่ได้ฟังเพลงนี้นะคะ ลักษณะเสียงขับร้องของเพลงนี้เป็นอย่างไร ลักษณะเสียงขับร้องของเพลงนี้เป็นยังไง และมีชื่อเพลงและชื่อศิลปินนะคะ ชื่อว่าอะไรนะคะ ถ้านักเรียน ไม่เข้าใจในคำชี้แจงนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะแจ้งลงในไลน์กลุ่มอีกหนึ่งรอบพร้อมกับใบงานนะคะ ที่คุณครูจะให้นักเรียนทำนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะแจ้งชี้แจงคำสั่งอีกหนึ่งรอบลงในไลน์กลุ่มของแต่ละห้องนะคะ และเดี๋ยวคุณครูก็จะ มีตัวอย่างใบงานนะคะ ให้นักเรียนลอกโจทย์ลงในสมุดนะคะ และจะมีตัวอย่างเพลงทั้งหมด 3 เพลงให้นักเรียนฟังด้วยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูขอขอบคุณนักเรียนที่ตั้งใจเรียนนะคะ และกลับมาพบกับครูมิ้นได้ใหม่ในสัปดาห์ต่อไปนะคะ สัปดาห์นี้ บ๊ายบาย